ชาวราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎ ไพ่7ไม้เท้าไพ่8ดาบ หมายความว่าเรื่องของงานชาวราศีกรกฎ กำลังหาทางออกเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าที่มันไม่มาตามนัด หรือว่าสินค้าเกิดเหตุการณ์แตกหักหรือว่าชำรุดเพราะนั้นชาวราศีกรกฎขอให้ระวัง เกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพให้มากๆถึงจังหวะมันถ้ามันไม่โอเคขึ้นมาเนี่ย จับอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีเรื่องมีราว ชาวราศีกรกฎก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่15กรกฎาคมจนถึงวันที่16สิงหาคมที่ราคานะเอาแบบนี้เลยแล้วในเรื่องของอะไร โกดังสินค้า ในเรื่องของออฟฟิศใหม่ หรือบางท่านกำลังจะ ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ว่าบ้านหลังนั้นจะเป็นมือหนึ่งหรือว่ามีสองมือสองเพราะนั้นชาวราศีกรกฎจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัย นะได้ขึ้นบ้านใหม่ได้ขึ้นโกดังใหม่อะไรพวกเนี้ยจะเกิดขึ้น สำหรับชาวราศีกรกฎแต่อาจารย์บอกอย่างหนึ่งชาวราศีนี้ ในเรื่องของการต่างประเทศ นะเพราะหลายๆท่านที่เกิดในราศีกรกฎ ที่กำลังวางแผน อยากจะเริ่มต้นธุรกิจเป็นของตัวเองเพราะบางท่านเนี่ยได้สัญชาติ ได้กรีนคาร์ดหรือบางท่านอาจจะเขาเรียกว่า เพิ่งได้ผัวว่างั้นเถอะนะพอได้ผัวปุ๊บก็อยากจะเริ่มทำธุรกิจแต่มันก็มีความกังวล เกี่ยวกับเรื่องของการ เงิน เรื่องของการลงทุนเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งชาวราศีกรกฎอาจจะมีปัญหาติดขัด ไม่ว่าปัญหานั้นจะเกี่ยวโยงกับคนที่เรารักหรือว่าสามี ไม่ว่าปัญหานั้นจะเกี่ยวโยงเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายในประเทศนั้นๆก็ สามารถ ที่จะเกิดขึ้นได้ อาจารย์เทพไม่มีข่าวดีเลยอาจารย์ ข่าวดีก็ว่าไปแล้วอ่ะเอาเป็นว่าถ้าพูดถึงเรื่องบ้านเรื่องช่อง ในช่วงนี้ใครที่มี ความคิดว่า อยากจะขายบ้าน อยากจะขายคอนโดอยากจะขายที่อาจารย์ก็จริงๆสร้างเพจมานานแล้ว เทพที่ดินเข้าไปที่เพจ Facebook เนี่ยเข้าไปที่ Facebook แล้วก็พิมพ์เลยเทพ ที่ดินมันจะขึ้นหน้าอาจารย์สลอนอย่างนี้แล้วพวกเราก็เอารูปภาพไปลงเอารายละเอียดไปลงข้อมูลการติดต่อเอาราคาไปลงได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยอาจารย์บอกว่า Facebook เขาทำมาเพื่อจะ ช่วยในเรื่องของชุมชนเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็สร้าง เพจขึ้นมาเข้าไปใช้บริการกันได้ตามสบาย ใครที่กำลังตามหาบ้านสวยๆอยู่ ทำเลดีๆอยู่ก็เข้าไปดูส่วนคนที่จะขาย ก็เข้าไปโพสต์เนี่ยมันก็จะเจอระหว่างลูกค้ากับเขาเรียกว่าดิม อุปสงค์อุปทานก็จะไปเจอกันในนั้นคนซื้อกับคนขาย ว่าอย่างนี้ส่วนท่านใด อยากจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เทพ ก็สามารถที่จะเพิ่มเพื่อน ด้วยเบอร์โทรศัพท์หรือโทรมาหาอาจารย์ก็ได้ถ้าไม่รับเดี๋ยวโทรกลับ 094 419 8566 094 419 8566 แล้วก็มีอีกหนึ่งเบอร์ 094 781 4568 ส่วนในเรื่องของรายละเอียด ค่าครูค่าอะไรก็จะอยู่ด้านล่างคลิปนี้แล้วท่านใดอยากจะรู้ว่าตัวเองเป็นคนธาตุอะไรในทางฮวงจุ้ย นะอันเนี้ยไม่มีค่าบริการอาจารย์ก็จะ คำนวณให้แล้วก็เอาไปใช้เผื่อบางครั้งบางคราวชาวราศีกรกฎ อยากจะไปทำธุรกิจ เมื่อเรารู้ธาตุเราแล้วเราก็รู้ว่าโอเคธุรกิจนี้มันส่งเสริมกับธาตุที่เราเกิดมา มันก็จะเกิดการส่งเสริมทำให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเกิดความสำเร็จขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องของการคำนวณเรื่องของธาตุต่างๆอาจารย์ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นว่ากันเช่นนี้นะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีกรกฎ ถามว่าในช่วงนี้ธุรกิจอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนธุรกิจธาตุน้ำข้าวปลาอาหารภัตตาคารการเดินเรือการประมงเลี้ยงสัตว์น้ำ หรือแม้กระทั่งจะเปิดผับเปิดบาร์อันนี้ก็ได้ ขายเครื่องดื่มขายแอลกอฮอล์ขายอะไรพวกเนี้ยทำน้ำดื่มทำเกี่ยวกับเรื่องของวิตามินไวตามินต่างๆอันนี้ถือว่าเลิศด้วย เพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่ามันมีความโดดเด่น เกี่ยวกับธุรกิจ ที่บรรยงไปในธาตุน้ำแล้วธุรกิจอื่นๆล่ะอาจารย์ เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีกรกฎนะท่านใด ที่ดวงไม่ค่อยดี ทำอะไรแล้วมันก็ติดขัด ทำอะไรแล้วมันก็แม่มัน เหมือนจะสำเร็จแต่มันก็ไม่สำเร็จสักที รถก็เป็นส่วนหนึ่งจำไว้ว่ารถก็เหมือนที่อยู่อาศัย บ้านหลังที่สองของเรา จัดซะหน่อยก็ดีหาหมอนสีที่มันถูกโฉลกกับเราก็คือถ้าสมมุติว่าชาวราศีกรกฎที่เป็นคนธาตุไฟ ก็ลองหาหมอนสีแดงนะหมอนอิงสีแดงเข้าไปตกแต่งในรถสักใบสองใบ หรือว่าสามใบก็ได้ลูกสองคนมันคนละใบแล้วกันแต่ต้องเป็นธาตุของเรานะเป็นธาตุหลักของเรา เพราะหลายๆครั้งรถก็จะพาเราไปเจรจา หลายๆครั้งที่รถพาเราไปหาลูกค้า แล้วก็หลายๆครั้งที่รถของเราใช้สีที่ไม่โฉลกกับตัวเอง อ้าวอาจารย์ว่าอย่างนี้เพราะฉะนั้นการติดขัดเหล่านี้มันมีวิธีแก้ได้ไหมแก้ได้ แต่อาจารย์ก็ต้องบอกว่ามันไม่ถึง 100% จากหนักเป็นเบานะอาจจะ แหมธุรกิจเนี่ยอยู่ที่100 ล้าน แต่คุยไปคุยมาเฮ้ย99 ล้านก็โอเคว่ะอาจารย์ นะก็ว่ากันแบบนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่ เป็นคนคิดการใหญ่ เป็นคนที่ทำอะไรแล้วเขาเรียกว่าถ้าไม่สุดไม่ทำ ถ้าไม่สุดไม่ทำแล้วชาวราศีนี้อาจารย์บอกอย่างหนึ่งไม่ เขาเรียกว่าเอาเปรียบคนไม่เป็น แล้วส่วนใหญ่ก็มักจะถูกเอาเปรียบ ถูกหักหลังถูกโกง นะส่วนท่านใดที่กำลังจะทำธุรกิจในรูปแบบที่เขาเรียกว่าหุ้นส่วนอันนี้ระวังหน่อย8 ดาบอาจจะทำให้ชาวราศีกรกฎ สูญเสีย ไม่ใช่แค่ว่าสูญเสียในเรื่องของการเงิน แต่มันจะส่งผลในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะช่วงแรกจำไว้เลยว่า ระหว่างทางหรือว่า เริ่มต้นเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะทุกคนยังไม่มีผลประโยชน์ แต่เมื่อไหร่ถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท ถึงแม้จะเป็นคนที่รู้สึกว่าเชื่อใจกันได้แต่เมื่อไหร่ มันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาอาจารย์บอกเลยร้อยทั้งร้อยแตกถ้าไม่คุยกันให้จบ แล้วชาวราศีกรกฎต้องบอกแบบนี้ ต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎมักจะยอมถึงแม้จะรู้ว่าตัวเองถูกเอาเปรียบแล้วก็ยอม นะเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่วินวินมันก็ไม่โอเคเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีนี้เป็นคนค่อนข้างใจร้อนนะสำหรับชาวราศีกรกฎเป็นคนตรง นะสู้เขาเรียกว่าสู้จนตัวตายแขนขาขาดไม่เป็นไรกูขอสู้ก่อนนะเช่นนี้เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎ เอาเป็นว่าเรื่องของดวงเดี๋ยวอาจารย์จะบอกอย่างหนึ่งบางท่าน นะบางท่านมีหุ้นส่วนยังไงก็แล้วแต่ขอให้เช็คหน่อยถ้าเราเป็นคนเกิด ธาตุไฟในทางฮวงจุ้ย แล้วเราได้คู่หุ้นส่วนเกิดธาตุไฟเช่นเดียวกัน นะเกิดในธาตุไฟ 2-3 คนแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเกิดความขัดแย้งหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าถ้าเราเป็นคนธาตุไฟ แต่หุ้นส่วนของเราเกิดเป็นคนธาตุน้ำมันก็จะเกิดการแตกหักมันก็จะเกิดการ คอร์รัปชันเกิดปัญหาต่างๆเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ก็ลุยกันดูอ้าวว่ากันแบบนี้ส่วนในเรื่องของความโชคดีนะ ชาวราศีกรกฎ บางท่านอาจจะโชคร้ายมาก่อนบางท่านเกิดอุบัติเหตุ บางท่านล้มหมอนนอนเสื่อ บางท่านอาจจะถูกโกงสูญเสียเงินสูญเสียทองแต่อาจารย์บอกว่าชาวราศีกรกฎ จะต้องโดนก่อน แล้วหลังจากโดนแล้วจะเกิดความโชคดีเงินทองจะไหลมาเทมาที่ละขา รวย ว่าแบบนี้อ่ะส่วนในเรื่องของลูกๆในเรื่องของบริวารอาจจะมีปัญหากันบ้างแต่ก็ถือว่าเล็กน้อย แล้วถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพในจังหวะนี้ชาวราศีกรกฎอาจจะมีในเรื่องของอะไร พบปะสังสรรค์บ่อยแต่อาจจะมีการดื่มอาจจะมีการริ้ง ไม่ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานไม่ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสัมพันธ์ในรูปแบบใดก็แล้วแต่ ชาวกรกฎนะขอให้ระวังในเรื่องอะไรความมึนความเมา ขับรถก็อย่าเมามันมากนักเมานิดๆพอ สำหรับเมาเหล้าเขาเรียกว่าเมาแล้วห้าว มาแต่ถ้าเกิดเมากัญชาเนี่ย อาจารย์พิสูจน์มากับตัวเองแล้วจากปกติขับรถ100ถึง120หลังจากโดนกัญชาไป 2-3 ปืด จาก100จะเหลือ50กิโลเมตรต่อชั่วโมงทันที นี่คือข้อดีของกัญชาแต่อาจารย์ก็ไม่ได้หลงไหลอะไรของมันนะแม่งมันไม่ค่อยรู้เรื่องมันอื่นๆว่ากันเช่นนี้ส่วนในเรื่องของท่านใดที่กำลังจะลุยงานเกี่ยวกับเรื่องของอะไรการบริหาร ไม่ว่าบริหารระดับตำบล ระดับจังหวัด หรือว่าจะเป็นระดับประเทศ ชาวราศีกรกฎใครที่คิดจะเล่นงานบริหารในช่วงนี้ถือว่าดีนะ ไพ่ใบนี้เป็นผู้ทรงอำนาจ แต่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ แล้วหลายๆครั้งอย่างที่อาจารย์บอกชาวราศีกรกฎ ค่อนข้างจะเป็นคนที่เจ้าอารมณ์เป็นคนที่ใจร้อน เพราะฉะนั้นระหว่างทางมันก็จะมีในเรื่องของปัญหาต่างๆ ตรงไปก็ไม่ดีก็เกิดศัตรูอ่อนเกินไปคนก็เอาเปรียบเพราะฉะนั้น กลางๆ ได้เอาเปรียบกูได้นิดเดียวนะอย่าเยอะนะนี่ต้องอย่างนี้อ่ะเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีนี้หลายๆท่านก็อาจจะอยู่ในระหว่างการปลูกบ้านปลูกช่อง ให้เสด็จพ่อเสด็จแม่อยู่ หรือว่าอยากจะให้พี่น้องไปอยู่รวมกันแต่ตัวเอง เป็นผู้เสียสละ ไปอยู่ต่างประเทศ ไม่ค่อยได้มีความสุขหรอกเพื่ออะไรเก็บเงินเก็บทองส่งมาให้กับใครลูกๆได้อยู่สุขสบายเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเสด็จพ่อหรือว่าเสด็จแม่ อย่ามีความคิดว่าคนที่อยู่ต่างประเทศจะมีชีวิตที่สุขสบายอาจารย์บอกเลยทุกคนที่อยู่ต่างประเทศลำบาก ทำไมถึงกล้าพูดญาติอาจารย์เนี่ยเพียบเลยอยู่ต่างประเทศแต่ถามว่าดีไหมเขาอาจจะใส่เสื้อผ้า ที่มันไม่ใช่เป็นเสื้อผ้าสำเพ็งโบเบ มันก็เลยทำให้เขาดูดี แต่นั่นคือภาคบังคับแต่ความหนาวอาหารที่เขาอยากกินส้มตำแม่แซ่บๆใส่ปูปลาร้าอย่างเงี้ยแล้วก็อัดชูรสไปสักครึ่งกิโลมันหากินยากแล้วเขาเรียกว่ามันราคามันแพง อ่ะสำหรับชาวราศีกรกฎช่วงนี้ถ้าคิดจะเริ่มทำสิ่งใดอย่างที่อาจารย์บอกถ้าเป็นหมู่คณะหรือว่าเป็นการร่วมหุ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ให้ดูคนให้ออกถ้าดูไม่ออกโทรหาใครโทรหาหมอดู มีการเริ่มต้นใหม่หรือบางท่าน อาจจะกำลังเริ่มต้นใหม่กับใครบางคนก็ได้นะเพราะอาจารย์บอกเลยว่าไพ่หนึ่งถ้วยถ้ามองไปในเรื่องของความรัก มันหมายความว่าชาวราศีนี้ คิดว่ารักครั้งนี้เป็นความรักที่ดีที่สุดเขาเรียกว่าดูดดื่มเลียตั้งแต่หัวยันตีนเป็นแบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎเนี่ยเขาเรียกว่าอาจจะไปเจอคนที่อายุมากกว่า นะ มากสิดีอาจารย์ผมเนี่ยแม่งอยากได้มานานผมอยากได้แม่ไม้มานานแล้วสัก50 60อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ คนเรามีความหลงไหลไม่เหมือนกันมี passion ไม่เหมือนกันบางคนแม่รุ่นใหญ่มาเลยสวมาเลยว่าอาจารย์หนูชอบอย่างนี้ก็ได้แล้วหัวงอกอ่ะยิ่งงอกเยอะยิ่งดีอาจารย์หนูยิ่งชอบอันนี้ก็มีนะสำหรับคนที่โสดก็จะไปเจอคนที่เขาเรียกว่าสูงวัยกว่า อาจารย์ดูแล้วว่า มันจะมีทั้งคนอายุมากกว่าแล้วมันก็มีทั้งคนอายุน้อยกว่า นะในช่วงนี้เข้ามาทำให้ชาวราศีกรกฎรู้สึกว่าอาจารย์ขาอาจารย์เทพหนูจะเอาใครดีระหว่าง แดเนียลระหว่างแดเนียลกับอดัมอายุน้อยกว่าหนูตัดสินใจไม่ถูกเลยมันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ออร่าเกี่ยวกับเรื่องของเพศ หรือว่าฟีโรโมนที่มันเคยถูกกดทับอยู่มันเริ่มกระจายกลิ่นมันเริ่มกระจายแสงออกมามันทำให้ชาวราศีกรกฎค่อนข้างที่จะหนักใจเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกคู่ เพราะฉะนั้นเรื่องความมั่นคงบางท่านก็อาจจะมองว่าเฮ้ยคนอายุมากกว่า น่าจะมั่นคงกว่าแต่นั่นเป็นเพียงการคิดแบบหยาบๆ เพราะฉะนั้นมันก็มีเด็ก ที่กำลังเติบโตเป็นนักธุรกิจค้าขายเก่งหรือว่ามีทัศนคติในการใช้ชีวิตที่ดีไม่ได้หมายความว่าแก่กว่าแล้วจะดีกว่า บางคนอายุน้อยปัญญาอ่อนนี่ก็มีบางคนอายุมากปัญญาอ่อนนี่ก็แย่ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเลือก ไม่ว่าจะผ่านขั้นตอนในเรื่องของการดูในเรื่องของ นรลักษศาสตร์ไม่ว่าจะผ่านการดูเกี่ยวกับเรื่องของธาตุต่างๆที่มันส่งเสริมกันหรือเปล่าเพราะฉะนั้น character ที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่เรามองไม่เห็นอันนี้แหละที่สำคัญ อ่ะสำหรับคนโสดอาจารย์ต้องว่าแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นชาวราศีนี้ ไม่ว่าจะเจอคนที่หน้าตาดีหรือว่าไม่ดีก็แล้วแต่ถือว่าในช่วงนี้เป็นจังหวะที่ชาวราศีกรกฎ จะได้เจอคนที่ถูกใจแล้วรู้สึกว่ามีความหวัง ส่วนท่านที่ มีครอบครัวอยู่แล้วนะตำแหน่งครอบครัวที่มันขึ้นมาใกล้ๆเนี่ยอาจารย์บอกเลยอาจจะเหนื่อยเกี่ยวเรื่องของอะไร ทั้งความรู้สึก ทั้งเรื่องของการเงินนะการเงินไม่ได้หมายความว่าไม่มีจะกินแต่หมายความว่าพอได้มาเสร็จมันก็ มีเรื่องต้องออกต้องคอยวางแผนวินาทีต่อวินาทีเพราะนั้นชาวราศีกรกฎ ต้องการใครบางคนไม่ต้องใครบางคนข้างๆเราเนี่ยต้องการ เขาเรียกกำลังใจต้องการใครสักคนที่มาส่งเสริมพลังของเรา นะเพราะฉะนั้นการเงินที่ติดขัดหรือว่ามันอาจจะส่งผลในเรื่องของความสัมพันธ์ได้หรือบางท่าน อาจจะกำลังอยู่ในโหมดที่เขาเรียกว่า แยกกันนอนหรือบางท่าน แทบไม่ได้คุยกันอันนี้ก็มีหรือบางท่านแย่ไปกว่านั้นอาจจะอยู่ในโหมดที่เขาเรียกว่าตัดสินใจแล้ว ไม่น่าจะไปกันต่อได้เพราะหลายๆครั้งที่ผ่านมาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจอในสถานการณ์ที่มันรู้สึกแย่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความเจ้าชู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดการพนันขันต่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ติดยาเสพติดอะไรพวกเนี้ย นะเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะหมายความว่าชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ในเรื่องของการตัดสินใจอะไรที่ใหญ่ที่สุดสำคัญที่สุดในชีวิต เอาแค่นี้ละกันที่ละขาเรื่องของสุขภาพอาจารย์ไม่ได้มีอะไรที่จะเตือนถ้าจะเตือนก็บอกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของมีคมหรืออาจจะหมายความว่า โดนของร้อนโดนลวกโดนอะไรพวกนี้โดนแดดมากจน ตูดดำเอาแค่นี้ละกัน เดี๋ยวอาจารย์จะไอ้ไข่ให้พักก่อนนะไอ้ไข่ให้พักแบบหนึ่ง เดี๋ยวอาจารย์จะบอกเลขจากไพ่นี่แหละ เนี่ยไพ่ก็จะมีตัวเลขอยู่แล้วก็มันจะมีสรุปอยู่2ใบอ่ะหล่นมาแล้ว1ใบ2เนี่ย2เหรียญขึ้นมา2ถ้วยขึ้นมาเฮ้ยดีนะอย่างนี้ดีนะนะ2 2เอา2ตัวหรือ3ตัวที่ราคา3ตัวกันไปเลย อุ้ยอันนี้ราชินีเหรียญอันนี้ราชินีดาบไม่ได้2 2 5เนี่ย2 2 5ตามนี้เลยเอาเป็นว่าในเรื่องของไพ่สรุปเนี่ยอาจารย์สรุปให้3ใบเลยแล้วกันเอาเป็นว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของการที่เราจะมีในเขาเรียกว่าความสมดุลของชีวิต อันนี้มีความสำคัญเพราะฉะนั้น ความสมดุลหมายความว่ายังไง มันหมายความว่า ชีวิตของเรามีทั้งเรื่องของ ในมุมของชีวิตในเรื่องของจิตใจแล้วก็มีการเติมเต็มเกี่ยวเรื่องของจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นบางท่าน อาจจะมีความเชื่อว่าเฮ้ยทำงานหนักเลยแล้วก็ปล่อยให้ครอบครัว อยู่กันอย่างเหงาเหงากระเป๋าสตางค์สุพิชยารุ่นแรกรุ่นคลาสสิกรุ่นนี้ 19,700 พิเศษเหลือ 13,900 ส่วนสีแดงที่เห็นอยู่ 29,700 ช่วยในเรื่องของโชคลาภเสริมในเรื่องของงานเรื่องของการทำธุรกิจเกิดความปังเกิดความเฮง นะเพราะฉะนั้นชีวิตมนุษย์ไม่จำเป็นที่จะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่จำเป็นถึงจะต้องแบบไม่ต้องกินอาหารเลยไม่ต้องกินของอร่อยเลยก็กินไปด้วยแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยได้มา หรือบางท่านทำงานอย่างเดียวแล้วก็ไม่เคยให้ความสุขกับตัวเองเลยไม่เคยพาตัวเองไปช้อปปิ้งเลยไม่เคยซื้ออะไรดีๆให้กับชีวิตเลยเพราะฉะนั้น ชีวิตของเราต้องระหว่างทางนี่แหละสำคัญที่สุดที่รักขา อ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเข้าเรื่องของอะไร เข้าเรื่องของการบุญและ นะ ใครที่อยากจะร่วมบุญอยากจะร่วมกุศลการทำกุศลในครั้งนี้ สำหรับโครงการรถวีลแชร์เพื่อพี่น้องผู้พิการ ท่านใดอยากจะ ทำบุญก็นี้เลย 1208980765 เบอร์บัญชีอาจารย์เลยอาจารย์ไม่ได้ไปเปิดเป็น องค์กรการกุศลตรงนี้เราช่วยกันเล็กๆน้อยๆใครมีเยอะก็เยอะใครมีน้อยก็น้อยถามว่าอาจารย์เทพแล้วทำมันจะได้บุญเท่ากันไหมได้บุญเหมือนกันแต่ถามว่าเท่ากันหรือเปล่าไม่เท่าแต่ไม่ได้หมายความว่าการทำบุญ เราจะต้อง ไม่ต้องคาดหวังได้ไหม ไม่ต้องคาดหวังอะไรเหมือนที่เราให้เงินขอทานไปอ่ะไปนี่สัตว์ขอให้กูรวยด้วยสาธุอะไรพวกเนี้ย เพราะนั้นไม่ต้อง อะไรก็ได้ทำแล้วรู้สึกสบายใจหรือบางท่านอยากจะไปถ่ายชีวิตโคกระบือบางท่านเอาไปสร้างวัดสร้างวาอันนี้ก็จะเกิดประโยชน์ นะ แต่ถ้าสำหรับอาจารย์อาจารย์มองว่ามันมีบางส่วนของสังคมที่ ถูกมองไม่ถึงกับถูกมองข้ามแต่มันค่อนข้างเลือนลางนะอย่างวัดเนี่ยแน่นอนทุกคนทำเพื่ออะไรเพื่อความสบายใจเพื่อตัวเองจะได้มีความสุข อ่ะว่ากันเช่นนี้ละกันสะพานบุญเพื่อพี่น้องผู้พิการอาจารย์จะนำเงินบุญนี้ไปซื้อรถวีลแชร์แล้วก็ส่งไปให้กับทั่วประเทศอาจารย์เนี่ยทำมาก็200กว่าคันแล้วนะน่าจะประมาณเนี้ยตั้งแต่ทำมาของเด็กนี่ก็ทำจนแน่นเอียดเลยแล้วก็โยกมาของผู้ใหญ่ ไม่มีอะไรแล้วนะท่านใดอยากจะ เปลี่ยนแปลง การเงิน นะอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินต้องเปลี่ยนแปลงจากทัศนคติแรกก่อนนะจะเทพมึงจะขายของใช่ไหม ใช่ นะกระเป๋าสตางค์สุพิทยาเนี่ยด้านล่างเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยนะ29,700 เอาราคาก่อนเลยจะได้ตัดสินใจส่วนรุ่นนี้ 13,900 สำหรับรุ่นคลาสสิก อาจารย์มีความเชื่อ จากคนที่ไม่เคยมีความเชื่อแล้วก็เกิดความเชื่อก็จากหนังสือเล่มนี้แหละ ขณะที่อาจารย์ ไป ทำงานหรือว่าเล่นดนตรีที่ร้านโรดเฮาส์เนี่ยเราไปหาอ่านดูก่อน ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวไปเจอหนังสือเล่มนี้ ราคา150 บาทอุโมงค์ทางเข้าที่จะไปนั่ง MRT จากสถานีพระราม 9เพื่อจะไปลงที่สีลม ขณะที่จะต้องเดินทางเข้าไปซื้อตั๋วเนี่ยอาจารย์ก็ไปเจอหนังสือเล่มเนี่ยในร้าน B2S ซื้อมา150 บาทอ่านจนเข้าใจนะเขาบอกเลยว่าถ้าวันนี้เราอยากจะเปลี่ยนชีวิตอยากจะเปลี่ยนฐานะ ทางการเงินเริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์นี่คือทัศนคติแรกแต่ ไม่ได้หมายความว่ากระเป๋าสตางค์อะไรก็ได้เขาเน้นเลยกระเป๋าสตางค์ยิ่งแพงยิ่งดี มันคือการให้เกียรติ เพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ สุพิชยา 13,900 รุ่นคลาสสิกส่วนรุ่นพรีเมียม 29,700 แล้วในหนังสือเขาบอกอะไรบ้างอาจารย์ช่วยเหลาให้ฟังหน่อย จงปฏิบัติต่อเงินอย่างสุภาพแล้วมันจะหาทาง กลับมาหาคุณเอง ถ้าอยากประหยัดให้ซื้อของแพงอย่าซื้อของลดราคา เฮ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกันด้วยเปลี่ยนกระเป๋าอย่างไรให้ชีวิตเปลี่ยนในพริบตา เขียนแค่นี้ถามว่ากูจะซื้อไหมอาจารย์ตัดสินใจซื้อทันทีเพราะอะไรชีวิตมันโคตรลำบาก หลังจากที่อาจารย์ได้อ่านจนเข้าอกเข้าใจแล้ว ก็ตัดสินใจซื้อกระเป๋าสตางค์ที่เซ็นทรัลพระราม 9นั่นแหละ ราคาของมันเกือบ 20,000 เงินเดือนอาจารย์เนี่ยอยู่ประมาณสัก 20,000 กว่าไม่ถึง 30,000 เพราะว่าสัปดาห์หนึ่งจะได้เล่นอยู่6วันนะก็ตัดสินใจไม่เป็นไร เพราะว่าชีวิตที่ผ่านมา ไม่มีเงินจ่ายค่าห้องก็มาผ่านมาแล้วไม่มีเงินติดตัวสักกระหลึงเดียวก็ผ่านมาแล้วชีวิตก็ยังมานั่ง เมาส์มอยซอยหยวกอยู่นี่ได้ ก็เลยตัดสินใจซื้อกระเป๋าเป็นของขวัญให้กับตัวเอง ผ่านไปครึ่งปีคุณคำไม่ดาบอกเลยว่าอย่ากดดันตัวเองใช้แบบมีความสุขแล้วก่อนที่จะซื้อกระเป๋าสตางค์ทุกครั้งอย่าลืมคำนึงในเรื่องของกฎคูณ200เท่า อันนี้สำคัญกระเป๋ายิ่งแพงยิ่งดี กฎคูณ200หมายความว่าให้เอาราคาของกระเป๋า คูณตัวเลข200นั่นคือรายได้ต่อปีที่เราจะได้ของอาจารย์ใช้เวลาเกือบ3ปี กว่าจะเข้ากฎคูณ200กระเป๋าใบแรกที่โคตรพ่อโคตรแม่แพงที่สุดในชีวิต แต่นั่นแหละคือความกล้าหาญของอาจารย์ที่อาจารย์กล้าตัดสินใจที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับชีวิต หาสถานที่อยู่อาศัยให้กับเงินของเราถามว่าเงินของเราเงินของเรา เงินทองจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้นผ่านไป6เดือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีจะแดกด้วยซ้ำ แต่พอเข้าเดือนที่7 เนี่ย เข้าเดือนที่7เริ่มมีอะไรข่าวดีๆมาไม่ว่าจะเป็นไปได้งานอีกร้านหนึ่งเพิ่มโดยที่เราไม่ต้องไปออดิชั่นเจ้าของร้านมานั่งดูแล้วก็เชิญอาจารย์ไปเล่นแล้วก็มีงานอีเวนต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานโรงพยาบาลงานปาร์ตี้ก็คือ งานที่พวกเขามาสังสรรค์กันระดับผู้บริหารพวก CEO โรงพยาบาลใหญ่ๆในประเทศเนี่ยก็มันเขาก็จะเป็นพวกกัน อาจารย์ก็เริ่มมีเฮ้ยโอ้โห แล้วบางครั้งอาจารย์ก็ได้นั่งฟังทัศนคติของคนรวยจริงๆนะรวยจริงๆอ่ะเจ้าของโรงพยาบาลอ่ะสมมติว่าสมิติเวชไม่สมมุติแล้วกัน เจ้าของโรงพยาบาลสมิติเวชอายุก็ไม่ได้เยอะมีโรงพยาบาลอะไรเต็มไปหมด คนรวยจริงๆเป็นคนที่ง่ายมาก เป็นคนที่ไม่อะไรไม่มีอีโก้ไม่อะไรปัญญาอ่อนด้วยซ้ำอันเนี้ยอาจารย์บอกเฮ้ยเหี้ยแต่สิ่งที่เราเห็นแล้วเรา มองว่าเขาน่าจะเป็นคนที่เข้าถึงยากจริงๆแล้วตรงกันข้าม กลับกลายเป็นว่าคนเหล่านี้มีน้ำใจมาก กลับกลายเป็นว่าคนเหล่านี้อะไรก็ได้น้องมึงเล่นไปเลยเล่นไปเลยอาจารย์เล่นไปเลย อะไรก็ได้ แต่คนระหว่างครึ่งครึ่งกลางๆระหว่างจนกับเริ่มมีตังค์อันเนี้ยจะเขาเรียกว่าออกตัวคนละแบบเลยกับคนที่เรียกว่ารวยนะเพราะฉะนั้นคนรวยจะไม่ขี้เหนียวคนรวยจ่ายได้จ่าย เพราะเขาเชื่อว่าเดี๋ยวเงินก็มาแล้วต้องกระเป๋าสตางค์สู่พิชยาผ่านวิธีปลุกเสกมาทุกใบ เขาเรียกว่ามีความขลังอยู่ในตัวอ่ะหลังจากนั้นพอเข้าประมาณสักเดือน7เพื่อนอาจารย์เนี่ยชื่อว่า ไอ้ปิยะ ไอเนี่ยร้อยวันพันปีแม่งไม่เคยโทรหาอาจารย์เลยอยู่ๆมันโทรมาอาจารย์ฮัลโหล ไอ้โตมา มีเหี้ยอะไร อาจารย์จะพูดประมาณนี้กับเพื่อน มันก็ชวนอาจารย์ทำ YouTube ไม่เกินชั่วโมงจากที่โทรคุยกันมันขับรถมอเตอร์ไซค์มาหาอาจารย์แล้วชวนอาจารย์ทำ YouTube มันสอนทุกอย่าง ในการทำ YouTube จนอาจารย์ทำมาถึงทุกวันนี้ 2-3 เดือนแรกการทำ YouTube 2 เดือนแรกไม่มีรายได้เข้ามาเลยการทำ YouTube วันแรกจำได้เลยว่าคนที่เข้ามาดูแล้วกดไลค์มีคนดู1ครั้งวันแรกเลย1ครั้งวันที่2 3ครั้งแล้วก็โดดมาเป็น10กว่า แล้วก็กระโดดมาเป็น100เลย นะเพราะนั้นมันก็เริ่มการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งนี้ อ่ะเท่านี้ละกันเดี๋ยวอาจารย์จะต้องโฆษณาให้กับลูกศิษย์ของอาจารย์ร้านบูไทยสาขาเยอรมนีรับสมัครพนักงานนวดโทรไปถามรายละเอียดตามนี้ท่านใดอยู่เยอรมันนะโทรไปเลย แล้วก็ฝากไว้หนึ่งรุ่นรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์รุ่นนี้เขาเรียกว่าถือแล้วเลิศ เลิศ หน่อไม้ คุณแสงตะวันหน่อไม้คัดพิเศษนะตอนนี้ส่งไปทั่วโลกแล้วได้ข่าวว่าส่งไปที่ ออสเตรเลียอาร์เจนตินาอะไรของแกไม่รู้นะสตาร์ชาบูปิ้งย่างจาก188 บาทเหลือ129 บาทเหมือนได้กินฟรี ทำป้ายครบวงจรชมรัฐโฆษณาไปกันไวๆศูนย์ฟื้นฟูภายในรถนะมิสเตอร์ทีหรือว่ามิสเตอร์ตั้มของเราแล้วอาจารย์ก็ทำอีกหนึ่งโปรเจกต์ ยาหำแข็งถ้าหมดล็อตนี้แล้วกูไม่ขายแล้วเลิกทำอะไรพวกนี้ไม่ค่อยขึ้นแต่ก็ลองอยากจะฝืนดวงดู ไก่ทอด CK CK ไก่ทอดหรือว่าไก่ทอด4กุมาร ท่านใดจะมีงานลงงานเลี้ยงหรืออยากจะสั่งอาจารย์หนูอยากจะได้สัก100 200 ชิ้นได้ไหม ตอนนี้หนูเขาเรียกว่าหนูถูกหวยอ่ะหนูอยากจะเลี้ยงทั้งจังหวัดเลยอาจารย์สัก200 300 ชิ้นได้ไหมได้นะส่งกันได้ชิ้นหนึ่งก็ราคาตามเนี่ยเท่าที่เห็น นะ อันนี้ก็ทำให้ลูกๆแล้วอะไรเอ่ย BJ Interlaw นะอันนี้ท่านใดที่อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับด้านกฎหมาย ทนายความอะไรพวกเนี้ยนะเอาเท่านี้แล้วกันแล้วก็ทิ้งท้ายกันด้วยโค
CK ไก่ทอดชิ้นละ60ค่ะชิ้นละ60ค่ะชิ้นละ60ค่ะ